ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอม Channel วันนี้นะคะ ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สองพันห้า
คูปองวันเนี้ย
ถูกมาก
ใครมีรีบจ่ายรีบกด
เดี๋ยวนะราคาป้ายของเกาหลีอ่ะ
จากสี่พันเก้าเอาเปล่า
ยังสามพันสี่เลยนะ
เอาสีนี้นะ ขาว
สองพันห้า
ฟ้าสีขาว
แล้วหนูสองคนไม่เอาคนละสีหนูจะได้สลับกันใช้นะลูก
ใช้
ใช้สีขาวทั้งคู่
ฮะ
ไม่แล้วสีขาวอ่ะผ้าเป็นอย่างเงี้ยน่ารักมาก
น้องชอบสีขาวทั้งคู่
บี
ทุกคนใครจะเอากดเลยราคาดี
ไม่เคยมีราคารอบที่แล้วยัง
ใช่
มาก 2,500 คือดีมาก
รอบที่แล้วยังหลายพัน
จากสี่พันเก้า
โอ้ยถูกมาก
จาก 4,900 นะ ราคาขายเขาอ่ะ
ไม่ หนูแล้วหนูจะเอาสีขาวสองใบเลยเหรอ
ครึ่งหนึ่ง
ถูกมากพี่บีเดี๋ยวคูปองหมด
เป็นของเกาหลีแท้ๆล็อตยูนะครับ เดี๋ยวคูปองหมดนะ
เร็วๆพี่จริงๆ
ใครจะเอาแล้วข้างหน้าเป็นอะไรเหล็กแบบนี้
คูปองมันหมดได้นะ
จริงข้างหน้าเป็นเนี่ย
เป็นเหล็ก
คือจะบอกว่าเมื่อกี้ลูกค้าบอกพี่ปูว่าให้ราคามา 2999 แปลว่าคูปองมันจับอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครจ่ายเงินเร็ว
น่ารักไหมพี่พีท
จะได้ราคานี้ถ้าใครจ่ายเงินช้าจะได้
อุ้ย
2999 นะคะ
ว้าวเก็บเงินปลายทางส่งฟรีด้วยค่ะราคานี้
อ่า
อุ้ย
ใช่บอกบอกบอกเลยว่า
อุ้ย สีขาวน่ารักจริงว่ะ
ซักได้ไหม
ใช่สีขาวพ่อน้องสะพายน่ารัก
ใบเนี้ยซักได้
เดี๋ยวเดี๋ยวถาม
ใบนี้ซักได้ ใบนี้เป็นผ้าล่ม ใบนี้เป็นผ้าล่มครับ
อันนี้ไม่น่าจะได้
อันนี้นะอุ้ยพี่จุ๋มเก็บสีอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ผ้าล่มไม่น่าจะได้
เอา
จุ๋มเก็บสีอะไรไว้อะ
เก็บอยู่สีสีนี้ลูกค้าให้หนู
สีด
ทุกคนใบละ
สีอะไรนะ
ำ
2,500 เท่านั้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สีเงิน
เดี๋ยวนะราคาราคาเกาหลียัง
สีขาวน่ารักว่ะ
3,500 เลยนะ
เนาะ
และราคาที่เขานำเข้ามาแบบถูกต้องอ่ะเขาตั้งที่ 4,500 4,900 เลยเหรอ
เขาเลือกเป็นด้วยนะ สี่พันเก้า
นี่ 2,500 กดได้เลย
สี่พันเก้า
ราคาดีมาก ๆ ดีมาก ๆ จริง ๆ ครับ
ส่งฟรีด้วยค่ะ
แบรนด์เนี้ย ตัวแทนที่เขาเอาไม่ไม่ใช่ของลบเป็นของใหม่เขาเอาเข้ามาแบบ
น่ารัก
ใช่
ถูกต้องครับ
มากเลยอ่ะ
คือเพิ่งเอาเข้ามาเมื่อไม่กี่วันมานี้เองก่อนเราไลฟ์เนี่ยนะคะ แล้ว
จริง
แล้วคือราคาถ้าที่พีพีบอก
กดได้สองห้าสองเจ็ด
อ่ะ รีบเลย เพราะว่าจริง ๆ ลูกค้าให้ราคามาสองเก้าเก้า
อุ้ยสีขาวก็น่ารักนะ
ๆ และตอนนี้ฮิตอยู่
สีขาวน่ารัก
แล้วไม่หนูเอาแล้วหนูเอาสีเงินเทาหนูไม่ได้เอาสีดำไปเหรอแล้วทีแล้ว
ที่เกาหลี เป็นอย่างนี้เลย
ผมไม่เอา
ไม่แล้วลูกค้าให้หนูสีอะไร
คือ
สะพายสีขาว
อีเงิน
บุ๋มสะพายสีขาวให้ทุกคนดูหน่อยค่ะ
สีขาวน่ารัก
แต่หนูจะเปลี่ยนก็ได้
หนูเปลี่ยนสีขาวแล้วหนูไม่เอาละวันนี้
ได้
คือพี่ปูจะบอกว่าเมื่อกี้ถามแล้วลูกค้าบอกว่า
แต่สีขาวตัวใบนี้เลยนะ พี่จุ๋ม
ไม่ไม่แนะนำให้ซักให้ให้เช็ดเบาๆ
ซักได้ไง
ขัดเบาๆ แค่นั้นค่ะ
ไปเอาที่ขัดตรงนั้นมาหน่อย
แช่น้ำเอา
ขอดูใกล้ ๆ ได้ครับ
คือดูสีไหนจ๊ะ
เน้นเป็น
อัน
ขัดกับเช็ดเบาๆนะคะ คือ
คือมันเป็นงานแบบแม่เหล็กอย่างนี้นะ
คือเอาไปซักเลยไม่ได้นะ
คือ
มาพี่จุ๋ม
แป๊ะเปอะดีหมด
ตอนใช้จะกดลงแล้วก็บีบเอา
มันเลยนิดนึง
เดี๋ยวก่อน กดก่อน
ไปแล้วห้าใบแล้วนะครับ ใครจะเอากดเลย เดี๋ยวคูปองหมดนะราคาดีมาก
เขาลดเป็นครึ่งเลยเนาะ
ใช่
งานใกล้ ๆ อันนี้เป็นผ้าล่ม
พี่ปูชอบสี
ชื่อล็อตยูเนี่ย
พี่ส่งส่งไปสั่งที่
แล้วดาราหลายคนของเกาหลีจริง ๆ ใช้นะครับ เดี๋ยวนะ
อาบีให้ค่าขนมหลานแล้ว
เอองงไปหมดแล้วเนี่ย
อาบีเสียตังค์อีกแล้วเนี่ย
นี่สีดำ
ออกพี่จุ๋ม
สีดำอะ แท็กจะเป็นสีขาว นี่หน้าตาอย่างนี้
อะ เสร็จ ออกละ ถ้าเรามีตัวพวกเช็ดอะไรง่ายๆอะเนี่ยออก
เนี่ยเนี่ย ใช้ใช้แบบนี้แหละเขาเขา
ถ้าตัวสีขาวอะ
เขาไม่ได้ให้สักให้เช็ดกับขัดได้
เปิดใช้จริงได้ทุกช่องข้างในช่องเยอะมากนะครับ
แต่เนี้ยหนูใช้น่าจะมอมเลยอะครั้งเดียวอะ
อันอันนี้น่ารักสุดสีขาว เพราะว่าผ้าน้องเป็นผ้าเหมือนผ้าแบบ
ผ้าเหมือนลายลายๆอ่ะแล้ว
มีอะไรพิมพ์
เป็นผ้า
เป็นลายเหมือนลายดอกไม้
ด้วยอ่ะ
เป็นผ้า
อ่ะ
ใส่ iPad ได้ไหม
ลาย
เอาลองค่ะ
ไม่ได้ ไม่น่าได้นะ
เออได้ไหมอ่ะ
มินิได้
แต่มิ mini iPad น่าจะได้
มินิได้ แต่ก็
มาหยิบมาครับ ข้างในมันมีแปะสำรองให้อีกอันหนึ่งกันของตก แล้วก็อันนี้ขนาดเท่ากับ iPad mini นะ
ปิดได้ไหมล่ะ
สีขาวสวย
ได้
ได้สบายครับ
แต่สีเงินที่เราเก็บตอนแรกก็สวย
เออ
ใช่
นี่
ยังไงดีวะ
จบแต่เวลาแบบใส่เสื้อดำเข้าไปอย่างเงี้ยก็สวยอะ
พอ น่ารักแล้วราคาถูกกว่าบินไปซื้อเองที่เกาหลีนะ แล้วอย่างที่บอกว่างานข้างในอะดีมากข้างในมีซิปสองช่องนะครับ
อันนี้นำเข้ามาแบบ
อันนี้นำเข้ามาถูกต้องนะ แล้วก็มีเห็นไหม
ใช่ เพิ่งมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะ
เป็นรูเสียบมือถือ แล้ว แล้วเกาหลีจริงๆอะคือเกาหลีมาตรฐานมันค่อนข้างสูงนะครับ
สีขาวสวย
ดูว่ามันจะมีแบบ QC อย่างเงี้ยทุกใบ
แล้วแปะเปิดดีมาก
ใช่ครับ ผ้าเป็นอย่างนี้ ใครจะกดกดได้เลยนะ แบบที่บอกว่าราคาวันนี้ถูกกว่าบินไปซื้อเอง ราคาป้ายเขาอะยังเขียนอยู่เลย ว่าหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันวอนนะ เท่ากับประมาณสามพันสี่นะครับ มาเรามีสามสีนะ หน้าตาอย่างนี้ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ดาราหลายท่านใช้นะครับ ใครจะกดกดจ่ายตังค์ได้เลย
ขาวสิคะ
ราคาดีมาก 2,527 บาทเท่านั้น
อลัง แล้วลายมันน่ารักแล้วมันเบาด้วยเธอ มันไม่หนัก มันไม่หนักอะ
ไม่คือจริง ๆ อะ
ไปต่างประเทศสบายเลย
คือถ้าแบบ คือในราคาประมาณเนี้ย แล้วเซเลบหลายคนใช้อะ
กินด้วย
น่าใช้มากนะ จริงๆ 2,000 กว่าบาท
เห็นไม่ยอมกินอาหารนะพี่จุ๋ม
นึกออกไหมคือ 2,000 กว่าบาทเอาจริงมันคือราคาเสื้อยืดเลยนะ ที่แบบเป็นเสื้อยืดแบรนด์นะ
ทำอาหารไม่เป็นเป็นไม่ถูก
ใครจะกดกดได้เลย ราคาดีมาก เดี๋ยวราคามันจะเด้งนะครับ สีดำเป็นผ้าล่มครับ ถามว่ากันน้ำได้ไหมน่าจะได้ระดับหนึ่งเป็นผ้าล่ม งานอลงอะไรดีนะครับ ดีนะนี่สายเป็นแบบนี้
เม็ดทำอ้วน
ข้างหน้าเป็นนี้ แล้วก็ถ้าเป็นสีอื่นข้างหน้าจะเป็นเหล็ก
ถุงเพิ่งห่อสวยมาก
เออใช่เขามีถุงมาด้วยนะ
ถุงเขาสวยนะอืม
ถุงเขามาเป็นนี้เลย เป็นเซตของเขา เป็นถุงเก็บนะครับ เป็นถุงเหมือนจดหมาย
ปรับสายสะพายข้างค่ะ ปรับเป็นสะพายข้างได้ไหมไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้มันมันเป็นสายคู่ครับ นี่นะหน้าตาอย่างนี้ ไปแล้วหลายใบมาก
ตึงเนี่ยแตก
หมายถึงว่าขายไอ้ไอ้ที่มันแบบผ่านได้เลย
พี่ปูเครื่องหนีบผมพี่ปูมีอยู่แค่ยี่สิบเครื่องนะ
เนี่ยพี่จะเล็งอยู่เนี่ย
ที่หนีบผมดีหนูมีอยู่
โอ้ยยี่ห้อนี้บีใช้ประจำเลยดีมาก
ใช่ที่ม้วนผมเนี่ย
อันนี้ดีมากใช้ประจำแล้วรอนมันก็ไม่ไม่แน่นจนเกินไปแล้วก็คลายด้วย
ทุกคนกระเป๋า กดได้ อย่างที่บอกว่า 2,000 กว่าบาทเท่านั้น และดาราใช้จริง ๆ เนี่ย มีรูปให้ดูเลย
แล้วมันความจริงเขาให้สองพันเก้าแต่นี่เหลือสองพันห้า
และราคา
เพราะว่ามันมีคูปอง
บินไปซื้อ 3,500 ตอนเนี้ย ตัวเนี้ย
แม่คูณดิมันหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันวอนเวลาเราไปเราก็ซื้อเลยไม่มีค่าส่วนลดอะไรด้วยซ้ำ
ผ้าสามอันต่างกันไหม
ต่างค่ะ
อันนี้เป็นผ้าล่มสีดำอะ
ร่มดำ
อ่า อันนี้เป็นผ้าเหมือนผ้าลูกไม้ อันนี้น่ารัก
เป็นผ้าแล้วก็เหมือนมีปลายนูนขึ้นมา
อ่า ส่วนอันนี้เป็นผ้าแบบเมทัลลิกอะ เป็นกึ่งๆ
ใช่เป็น metallic หน่อย
เอ๊ะอินเทอร์เน็ตที่นี่ทำไมจ่ายไม่ได้
ผ้าล่มเหมือนกัน
มันจะเล็กพอดี
ซื้ออันสีไหน เราจ่ายตังค์ไม่ได้เลยนี่
ไปซื้อไปเป็นหมื่นแล้วนะ ตอนเนี้ยครับ
อ้าวทำไมสองพันเก้าเก้าเก้าแล้วอ่ะ
เพราะว่าคูปองมันเริ่มหมดแล้ว
หมด บอกแล้ว ว่าถ้าคูปองจับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันไม่ได้อ่ะ
น่ารักอะ
น่ารัก
เฮ้ยมันมีลายในตัวลายดอกเหรอ
ยังได้อยู่นี่พี่
ใบ ใบเล็กไหม
แต่ว่ามันบวกค่าขนส่งอะไรข้างใน
เนี่ยเทียบกับ iPhone ครับ
ไม่นี่ได้ ออกออกแล้วเข้าใหม่เหรอ
เออ นี่บุ๋มก็
อ๋อหรือซื้อไปแล้ว
ยังไม่ได้ซื้ออ้าวแล้วทำไมมันสองพันเจ็ดแล้วล่ะ เมื่อกี้มันสองพันห้า มีเหรอ ต้องงงไปหมดแล้วนี่
หนูกลับไปไหนแล้ว
อะไรเหรอ
ไม่มันเป็นไหนแล้วอะ
นี่ไง
โอเค
เนี่ยแหละมันมัน
ฮะ
คูปองมันหมดไปเรื่อยๆต้องรีบซื้อ
อ๋อ พี่พีกดอะไรอ่ะ
ไว้ให้มันเรียงแต่ว่า
นี่ไงมาละ
ว่าอันนี้คูปองมันมันจะ
โอเค
แค่นี้
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะ
มา
เดี๋ยวต้องรอใช่ไหม ต้องรอ
ขอบคุณครับ จะบอกว่าเดี๋ยวเราไปที่หนีบผมที่แก้มบุ๋มอะชอบมาก ๆ ของเกาหลีอันเนี้ย
เอาหนีบผมตรงก่อนไหมเพราะว่ารอบที่แล้วไม่มีผมตรง
อ้าวพี่บูจะซื้อ อยากได้
นี่ อันนี้ดีมากที่หนีบผมดีมาก
ใส่ iPad mini ได้ครับ น่ารักมากนะ
อันนี้ก็มาจากเกาหลี
ขอดูสีหน่อย
อันนี้ฉันใช้จริงๆ
แต่แต่
ฉันซื้อใน TikTok อยู่เหมือนกัน แล้วก็บังเอิญว่ามาขายพอดี แล้วลอนที่ฉันใช้มันมีสามขนาดใช่ไหม
สองอ่ะ
เอามาพร้อมกันเลยแล้วกัน
สอง
อยากม้วนไหม เสียบได้
นี่อันเนี้ยคนผมสั้นก็ใช้ได้ คนผมยาวใช้ได้ แล้วก็ที่สำคัญคือทำม้วนผมก็ได้ อันเนี้ยตัวนี้ยังไม่เคยเอามา
ใช่
ลอนนะมีสองขนาดนะ มีสามสิบหกกับสี่สิบ
สามหก ใช่สามหกกับสี่สิบ
คือบีอ่ะ บีซื้ออะไรอ่ะ ฉันใช้อะไรวะอ่ะบีใช้สามหกใช่ป่ะที่ใช้ประจำอ่ะสามสิบหกลอนอยู่ ลอนอยู่คงทนร้อนเร็ว
อ่า
แล้วราคาเลิศยี่ห้อเนี้ยลอนอยู่คงทนร้อนเร็วแล้วก็ราคาเลิศ
ผู้บริหารมาขายต่อต่อด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะ หาเงินสร้างบ้านค่ะ ค่าวัสดุก่อสร้างแพงมาก
สนใจกระเป๋าแพงมากจริง
สร้างบ้านเท่ากับบานค่ะ บานตะไทย
จริง อุ้ยอันเนี้ยเราดูดิตรงเนี้ยที่ตรงที่จับเขาอะมันล็อกแบบพอดีเห็นปะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปไหนลูก
เสียบยางอันรอนอะ
และอันนี้มีอย่างนี้ด้วย นี่มีที่หนีบให้แบบนี้
มากี่มาม้วนให้ดู
ทำไมนะ
มานั่ง
ไอตัวเนี้ยแก้มบุ๋มอะใช้จริง ๆ แล้วก็ทุกคนถ้าเคยซื้ออะในอีกบ้าน
สักอะไร
ผมมากิน
หนึ่งอะ
เจ้าเหรอ
แก้มบุ๋มเคยเอามาขายด้วยนะ ของเกาหลีแต่นี้ไม่ต้องไปรอซื้องั้นเลย เขามาขายแล้วแล้วราคาดี
บางรอบ
จริง
หนูบางรอบเราก็ไม่มีกล่องนะ
มาก
ใช่หนูเปลือยมานะ
สมัยก่อน
กล่องเกิ่งไม่มีนะ
แล้ว แล้วถ้าทุกคนรู้อะตัวเนี้ยทนมาก
เอาเสียบเสียบปลั๊ก
น้องมันเสียบให้ผม
มันมีสีขาวอย่างเดียวสีอื่นไม่มีอะค่ะในสต็อกอะ
อ้าวเหรอ
หมดไง
มีแค่นี้ด้วย มีแค่ไม่กี่อัน
แล้วแล้วเครื่องหมด ถ้าเกิดเครื่องหนีบ
เสียบซึ้งนะ
มีแค่ยี่สิบเครื่อง ถ้าเครื่องม้วนมีกี่เครื่องนะพี่พีเห็นเมื่อกี้เห็นเว็บ
แย่งกัน
มีเครื่องม้วนเหรอคะ เครื่องม้วนมี
ทั้งม้วนหกสิบ
หกสิบเครื่อง
มีแค่นี้ค่ะเพราะเขาเอาเข้ามา มีแค่นี้จริงๆพี่โบหนึ่งในนั้นเราต้องได้
แล้วร้อนเร็ว แล้วหนูแล้วถ้าถามถึงการ
ผมไม่เสียด้วยใช่ปะ
นางแบบปลอม
พังเพิงนะ หนูใช้มานานมากยังไม่พังเลยตอนเนี้ย
ใช่ปะไม่นี่
เอาเอาเอาเสียบอะไรดี เสียบอันนี้เหรอ
นางแบบตัวน้อยพร้อมแล้ว
เดี๋ยวให้เขาลง
เอาตัว
เสียบก่อน
จะให้ flash sale ตัวม้วนหรือตัวตรงก่อน
เอาไหนก่อน
เอาตรงดิเราเราเอาตรงก่อนพี่ปู
โอเค พี่ปูอยากซื้อตัวตรง
พี่จุ๋มมันเลอะอะไรอ่ะ
จ๋า
นี่นี่นี่
ของเขา
ปลักปลักมันเลอะ
เลือกเขา ขนมของเขา
อืมเช็คก่อนงั้นเอาตรงก่อนอะใครจะหนีบตรงอ่ะพี่ปูในฐานะที่จะซื้อ
มา มันยังไม่ร้อน
พี่ปรับ เปิดปุ๊บ
แป๊บเดียวก็ร้อนเนี่ยเนี้ย
ใช่แป๊บเดียวมาได้เลย มันไม่ต้องนั่งรอนานแบบ แล้วก็หมุนเลยความร้อนได้ถึง 260 นะคะ
ให้พี่กีม้วนให้พี่กีม้วนเอา
มา
เดี๋ยวเรามัวแต่หนีเราจะไม่ได้ซื้อ
อุ้ยพี่ปู ลองดูก่อนว่าพอดีนิ้วพอดีมือไหมเวลาเราทำแบบหนีบอะไรอย่างงี้
เออเออ มาเลยผมกำลัง
ร้อนเราร้อนยัง
เฮ้ยร้อนแล้ว
ใช่ไหม
เออ เร็วมาก แล้วพี่ภูชอบหนีบไง
แล้วลื่น
เออ เนี่ยเพลินๆเลยอ่ะ
เจ็บ
ร้อนแล้วจริงเหรอ
จริง
จะเตะสนุก
แต่ว่ายังร้อนไม่มาก
ทุกคนตัวหนีบผมเนี่ย
วางไว้แป๊บนึง
แก้มบุ๋มหิ้วกลับมาทุกครั้งเลยนะ เวลาไปเกาหลีคือ
ใช่ แล้วลำบากลำบนมากยังไม่ค่อยร้อน
ใช่ใครจะเอาอ่ะกดได้เลยล็อกไปเยอะแล้วนะพี่ปู
กล่องก็ไม่ได้
แล้วก็ราคาดีด้วย
แล้วราคาดีมาก
พี่ปูมาหนูหนีบให้
ทุกคนใครจะเอา เดี๋ยวจะทำ flash sale ตัวตรงให้
ร้อน
แล้วมันพอดีมือตรงอะไรรู้ปะตัวนี้เดี๋ยวนะขอขออย่างนี้หน่อยได้ไหมอ่า
เออ
โค้งได้เห็นปะสมมตินะ
นี่นั่งเงาเพราะว่า มาร์คของบี
มาร์กนะ
เงามาก
อะ เข้า
มา
อ๋อทำงุมได้
โค้งได้ ทำมุมได้
ปูเริ่มยาวแล้ว
พี่บูสระแล้ว
นี่อะเข้าอะ
ใช่ใช่เริ่มยาว
ทำเป็นพรมเนี่ยอะหันหันหลังให้นะคะหัน เออ นี่อะเป็นไง คุณแม่เห็นไหมทำเป็นแบบว่าเก็บปลายได้นะคะ
งุมงุมงุมเข้า
หรือว่าจะทำเป็นตรงก็ได้ อืมอันไหนวะ
เออแล้วมันไม่นี่นะมันมันมันไม่กินผม
ใช่แล้วมันลื่น
เพราะปกติมันชอบแบบ
ลงทุนครั้งเดียวจบ
ขอราคาจึ้งๆค่ะ
ขอราคาจึ้ง
เอาไหมใครอยากได้ไหมเดี๋ยวขอให้
มียี่สิบเครื่อง
ๆ มีแค่ยี่สิบเครื่องนะบอกไว้ก่อนเลยครับ
มันใช้ได้นานปะ
โอ้โห
นานทนมาก
ยังไม่พังเลยของหนูอะอะลอง เพราะว่าตรงเนี้ย
เลิศ
มันล็อกนิ้วเราพอดีมาก
วิตามิน B ช่วยเรื่องระบบประสาทครับ
ขอลอง
อุ้ยพี่ปูผมแบบดูเงาดีมากเลยอะแบบดูแบบเหมือนเหมือนมัน
วิตามิน D
เห็นปะ
กระดูกเรื่องความ
เนี่ยลื่น
ใช่ เวลาที่หนีบมัน
เรื่อง
มือ
ต้องคือมันต้องมันทำให้ผมเงา
อารมณ์เรื่อง เรื่องความ stable ของแบบ
ดีว่ะ
mood อะไรอย่างเงี้ย
ดีมาก
เอาดีกว่า
วิตามินดีควรทานนะครับ
มีแค่ยี่สิบเครื่อง
เนี่ยดูดีจะหนีบแบบ
ขอราคา
พี่ชอบหนีบแบบเร็วๆ
flash sale ได้ไหมที่หนีบผมตรง
พิเศษ
พร้อมนะลูกค้าถ้าอยู่ในไลฟ์
เอายังเดี๋ยวบอกให้
ทำราคามาเลยตอนนี้ราคาเต็มอยู่เท่าไหร่
ทำให้เลยครับ
นี่
คะ
วิพี่พี่พี่ไปกดก่อน
สามพัน
เดี๋ยวไม่ทัน
สี่ร้อยยี่ห้าตอนนี้ที่โชว์
เพราะ
สามพัน
ในตะกร้า
มันมีแค่ยี่สิบเครื่อง
สี่
มันมีแค่ยี่สิบเครื่องนะครับ
มีแค่เพียงยี่สิบเครื่อง
ราคาเต็มจริงสามพันเก้า
เท่านั้น
ราคาเต็มเท่าไหร่จ๊ะ
สามพันเก้า
ตอนนั้นบุ๋มน่าจะซื้อ
สามพันสี่เอ๊ะสามพันเก้าหรอ
มีสามพันกว่าบาทเนาะ
ราคาเต็มจริงสามพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
เออต่อให้ได้ลดอะไร เท่าไหร่ก็จริง ๆ เดี๋ยวรอดูราคาก่อนว่าเขาจะทำมาให้เท่าไหร่
มามีถามว่ากลับหรือยังคะ ตอบยังคะ
สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
อุ้ยถูกมาก
สองพันหนึ่งแปดสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดเลยใครจะเอาสองพันหนึ่ง
อยากมีผมเหรอ
ไม่ต้องรอแล้ว แล้วอันเนี้ยมาจาก
วิราคาแรงอ่ะ
จะบอกว่านำเข้าทุกอย่างถูกต้องเลยนะครับ กดได้เลย
โอ้ขอขอผมหน่อย
ไปได้ไปได้ค่ะ
ได้กล่องด้วย
ขอเส้นหนึ่ง เอาเส้นเล็ก
แก้มบุ๋ม TikTok เอาอะ
มันไม่เหลือหนูไปได้เท่าไหร่
เดี๋ยวม้วนผมเดี๋ยวจะม้วนผมมากี่ มากี่อยากม้วนผม
มีสองพันหนึ่งแปดสิบ
กดได้เลยค่ะ ราคาดีมาก ไปซื้อเองก็ไม่ได้อย่างนี้
ไปได้เท่าไหร่
หนีบไหม
รอกันแดดกับมาร์กได้รออีกรอบหนึ่งเพราะว่าขึ้นไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
อะสมมติ
ได้เท่าไหร่แค่อยากรู้
บุ๋มบุ๋มสามอย่าง
สองหนึ่งแปดศูนย์ อะบุ
อันนี้ อันนี้หนูหนีบตรงค่ะ อันนี้หนูหนีบตรง ชอบ อะ
หนูอยากเหน็บตรงหรืออยากม้วน
ม้วน
ไปได้ปะ
ไปแล้วหนึ่งตัวตัวแรกไปแล้ว
ได้ เสียบไปแล้วม้วน
ทางให้เสีย
นี่อะ อันเดียวพอ
ไม่แล้วเครื่องหนีบอะคือหนึ่งมันต้องร้อนถึงจริง
มันดีมากแล้วมันทนมากพี่ปู
ๆ แล้วก็ มันต้องเหมือนเวลาหนีบไปแล้วผมมันไม่เสียไม่แห้ง
ดูดิอะ
ไม่แห้งสากอะ
มันไม่กินผมอะ
แล้วก็ไม่กินผมใช่
ตั้ง
ผมเราจะได้ดูเหมือนเคลือบแล้วก็สุขภาพดีด้วย คือพวก
อืม
สองเครื่องยังพี่ปูซื้อไปแล้ว
เครื่องม้วนผมกับเครื่องเครื่องหนีบผมเนี่ย
เดี๋ยวยังไม่เต็ม สามเครื่องแล้ว
เป็นอะไรเป็นอะไรที่เราลงทุนแล้วมันดีต่อตัวเราอะ
เย่เห็นไหมบอกแล้วมันดี
ใช่แล้วลงทุนครั้งเดียว
เหลือสิบห้าเครื่องวอดี้เลยเหลือสิบห้าเครื่อง
โอ้ยเห็นไหมแป๊บเดียวไปห้า
ที่ม้วนผม
หา
เหลือแค่
สี่เครื่องค่ะตอนนี้
เอาเหลือสิบสี่เครื่องแล้ว
ว้าย
เหลือ 14 เครื่องสุดท้ายค่ะ ในราคานี้นะ ปกติราคาเป็นแบบ 3,000 กว่าเลยนะ แต่ตอนนี้เหลือแค่ 2,180 บาท ใช่ไหมคะ
อันเนี้ยก็ต้องให้เขานะมันร้อนเร็วมากจำได้เวลาบุ๋มใช้อ่ะ
ดูดิ แล้วดูผมมันเงาเลยดูดิ
มา
แล้วตรงแล้วอะอะ
ถ่ายไหม
ตรงแล้วเห็นปะ ดีมาก กดได้เลยแม่
เบสไปเร็ว
ลูกค้าต้องประทับใจนะคะ เพราะว่าเรามีกระทั่งผมปลอมโชว์หน้าไลฟ์ขนาดเนี้ย
ห้องนั้นร้อนมาก
พูดก็พูด
ย่างเหลือสิบสี่เครื่องสุดท้ายครับ
ไปไปพี่ไป
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ไปไหมน่ะไปเร็ว
อ๋อ
ขี่ได้
สีฟ้าหมด
สีฟ้าหมดแล้วเหลือสีขาวอ่ะ
มันก็มาฉี่แล้วก็สี
ใครจะกดกดได้เลยนะ ถูกมาก จริง ๆ ราคาเนี้ยครับ
เหลือสองพันหนึ่งแปดสิบ
ทำวอลลุ่มได้ไหม พี่พีถือหน่อย
ทำ volume ได้ค่ะ เวลาที่ม้วนอ่าเวลาที่ดึงอย่างน้องแก้มบุ๋มแล้วก็เนี่ยเห็นปะ
โอ้เปิดหน้าต่างแป๊บเดียวเท่านั้น
โอ้ยมัน อะไรเหรอ อะไรเหรอพี่จุ๋ม
ไม่ห้องนั้นมันร้อนคุยกับพี่เป้
เอาด้านฉีกนะ
อืม
จะได้หลับสบายหลับ
หนูทำไม่ค่อยเป็นว่ะถ้าวอลลุ่มแบบ
ผมว่าเดี๋ยวอันนี้ต่อดีกว่ามันดูได้
เหลือสิบสี่เครื่องนะคะคุณแม่
ไม่ไม่แต่เขาต้อง
พี่เป้ครับ
เออไม่บอกเยอะเนาะ
ร้อยกับเครื่องไหม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ทำเป็นวนยังได้เลยอะเอียงข้างให้เขาเห็นนะแต่ว่าหนูทำไม่ค่อยเก่ง
ต้องให้ตัวทำตัวทำเก่งครับ
แล้วก็ ถ้านี้ทำเป็นแบบว่าปลายงุ้มมาได้ แต่ว่าผมอันนี้มันไม่ได้ซอยไง เนี่ยอะงุ้มได้
ปุ๊บผมตกใจมาก
จะซื้อที่ม้วนง่ายกว่าเนาะ
เดี๋ยวผมเอานี้ให้ดู เสร็จพี่ปูอ๋อไม่พี่ปูพิมพ์มือก่อน
เหลือสิบสี่เครื่องนะคะ
จะให้ดูว่า
เพราะว่ารอกันแดดพี่บ
เจ้าที่
ี อืม
กันแดดเพิ่งลงเองลูก
เออ
อืมคืองุมได้แต่หนูทำไม่เป็นนึกออกปะมันทำทำได้ทำวอลลุ่มได้แต่ทำไม่เป็น หนูถนัดใช้เครื่องม้วน
ที่ผมขอพี่ปูไปว่านี่ใช้ยี่ห้ออะไรอ่ะ ที่ใครทำอ่ะ
อ่า
คนต้องหักมือ
เนี่ย
หักมันเข้า
เป็น
ราคาเสนอมาแล้ว
แต่ว่า
ฮะ
เขาส่ง อย่างหนูไปร้านใช่ปะ
บุ๋มเห็นยัง ค่าตกแต่งผนัง
My God แล้วแล้วเจ้าอื่น
พี่พี่ถือไม่ดีมันยากอ่ะ
โอเคครับ เท่านี้หมดเลย ประมาณเนี้ย
จริงป่ะ
อะไรนะ
My God
บินเหมือนริบบิ้นเลยค่ะ
อะไรนะ
เกือบทุกเจ้าเลยเหรอ
ประมาณเนี้ยอืมเดี๋ยวคงต้องจ่ายแหละ
ใกล้ๆเหรอ
ชีวิต
ค่าอะไรลูก
ค่าแบบแบบทำ decoration ผนัง
My God
นะ
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
เดี๋ยวลองคุย
ค่า built-in
อืม
เดี๋ยวลองคุย
ม้วนแล้วได้แล้ว
ไม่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 
later
ได้แล้ว
ไม่แล้วมันช้า มันช้า
นั่นแหละ เวลาหนูไปที่
อุ้ยสวยนะอืม
ไม่รอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่เสร็จ ผมอยากให้มันเสร็จก่อนวันเกิด
ทำได้ถ้าคนทำเป็นก็ทำได้อยู่แล้วค่ะอืม
ใช่ต้องหัก
วันเกิดใครเกิด
หัก
เกิดแก้มบุ๋มอืม
บุ๋มเหรอ เมื่อไหร่อ่ะ
กดได้เลยนะตอนนี้ไปทั้งหมด
พฤศจิกา
8 เครื่อง เดี๋ยวไปที่เครื่องหนีบผมต่อแล้ว ดีไหม
ม้วนผมม้วนผม
ม้วนผม
เออ
เครื่องม้วนผม
มา เครื่องม้วนผมนี่ก็
พี่จุ๋มมาช่วยหนูจับหน่อยอ่ะพี่พีม้วนให้หลานเลย
แก้มบุ๋มเอามาบ่อยมากสีชมพูสีม่วง
ให้น้องมิกกี้น่ะ
ไม่พี่พี่จุ๋มมาช่วยหนูจับตรงนี้หนูจะพยายามม้วนด้วยอันนี้
เธอเลย
ให้มิกกี้ม้วน
อ่าเธออยู่กันสองคนไม่อยู่ดี
มานั่งยืน stand up
โอ้ผมอื้อหือมาพอดีเลยผมสวย
อุ้ยขอโทษลูก
นางแบบก็สวย
หายไปไหนแล้วอ่ะ
ตูดร่วงแล้ว
อ่ะต้มหูอะไรหลุดอะลูก
สีแดง
สีแดงๆเดี๋ยวให้พี่จุ๋มช่วยหา
ทุกคนใครอยากได้ที่ม้วนผมรอนไหม ที่เป็นกลมๆวันนี้แก้มบุ๋มใช้ประจำของจริงนะ
ฉันก็ใช้เธอยี่ห้อนี้
และราคาที่ได้มา วันนี้ได้พร้อมกล่องได้ทุกอย่างเพราะเขาเข้ามาถูกต้องนะ ใช่ อันนี้ก่อน ทุกคนพร้อมไหมทุกคนพร้อมไหมจะเอาตัวใครจะเอาตัวรอน
อุ้ย
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำ flash sale ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวเราจะ
เป็นสาวเกาหลีเลย
มาปักขึ้นมาเลยครับ
ไป
ทุกคนจะเห็นว่าราคาเต็มเท่ากันเลย 3,900และวันนี้ทุกคนจะได้ไปในราคาที่ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกัน
ใช่
ปฏิเสธไม่ได้จริงๆเมื่อกี้ยังต้องซื้อเลยอ่ะ โอ้ย
ได้ไหมคะ
เอออย่าโดนหูหนูนะ
นี่ม้วนให้นะ
อย่าโดนหัวไปนะ
อ้าวไม่เปลี่ยนคนแล้วว่ะ
อย่าโดน
เปลี่ยนคน อยู่ดีๆก็เปลี่ยนคน หลานมวน
ไม่ใช่หนูต้องม้วนเข้าเลยลูก
หลานมวนเป็นปะเอ
นี่นี่ระวังหูนะ
อ เฮ้ย นี่ กินกับหมูอาบี
ทุกคนมาขอ flash sale เลยครับ พี่
อุ้ย
พี่ว่า
บูขอ flash sale มาเลย
เคยใช้มีการม้วนอย่างนี้
ใช่เขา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 ไป
อุ้ยเขาม้วนเป็นอยู่นะ
อีกหนึ่งนาทีค่ะ
นอนที่ เขาไปนอนที่บ้านแล้วเขาก็จะใช้เครื่องม้วนผม
อีก
อันเนี้ยซ้อมกับผมเขาทุกคืนเขาจะชอบเล่นแต่งตัวไงแล้วเขาก็เลยจะ
อ๋อ เขาม้วนเป็น
เขาก็เลยรู้ว่าเออม้วนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อีกหนึ่งนาที flash sale จะมานะครับ
หนูก็พยายามปะ
หนึ่งนาทีค่ะ
คือ
พยายามป้าหนูอะ
ม้วน ไอเนี้ยนะคะ คือไซส์สามสิบหกสามสิบหกก็กำลังเป็นลอนพอดีแล้วใครที่ชอบคลายกว่านี้ก็สางผมหน่อย แต่บีชอบอันเนี้ยเพราะว่า
พยายามไหม
เป็นนะของหนูนะ
เหมือนมันร้อนเร็ว
มันยากถ้าเกิดใช้นี้นุหนีบอะ
หาย โอ้โห
อะพี่จุ๋มคืน
องกูใครหลุด หูน้อง
มาแล้วยี่แปดพี่พีทมายัง
เจอเหรอคะพี่หง
เจอแล้วค่ะ
มาแล้วราคาเหลือแค่ยังยังไม่มา
เขาบอกว่ายี่แปด
พี่พีท
จ๋า
ถอดปลั๊กนี้ให้หน่อย
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ไหน
แล้วสายเขาว่ามีที่แบบพันสายให้มาเสร็จสับเลยนะ
รวม
ค่ะ
ไม่กินอะไร
อะไรนะ
กล่อง
อุ้ย
นี่มันจะมีตัวล็อกสายให้อย่างดีเลยนี่
เขาม้วนเป็น จริง
ราคาเหลือเท่าไหร่เอ่ย
หรือว่าเราจะหาช่างมาแล้วก็รวมสอนแต่งหน้าหลานหนูก็อยากเอา
ยังไม่มาเลยพี่ปู
เออ
หลานไปเรียนแต่งหน้าทำผมอยู่พอดีเนี่ย เอาไหมแล้วเราก็เป็นหลานเราจะได้สักสามสองคนสามคนก็ยังดี
เอาไหมเอาไหมเอาเอาเอา ได้เอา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 
เนาะเออเดี๋ยวหนู
เรา
ยังไม่มาเลยพี่ปู
จะให้หลานหนูเรียนอยู่เนี่ย
เราก็อยากเรียน
ราคา
ดูดิเขาเป็นนะพี่บุ๋ม
ของตัวเองด้วย
เราต้องก็ต้องเรียนแยกเพราะเรามีพื้นฐานแบบอีกแบบหนึ่งแล้วอะ
เขาบอกว่าแป๊บนะคะ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวหาก่อน หรือไม่ก็ช่างแต่งหน้าเรานี่แหละเสือเสืออะไรอย่างเงี้ย
เออให้เสือสอนก็ได้มั้ง
วันว่างๆเนาะ
หรือพี่แอมก็รับนะ
พี่แอมรับไหม
วันว่างๆเนาะ
รับ ให้สอนแบบ basic ง่ายๆ ให้ฝึกจับแปรงเป็นแล้วให้เขาไปเรียนกันต่อเองอะไรเงี้ย
เขาก็จะมีเทคนิคเนาะเพราะเขามีจากการจับแปลงอย่างนี้เนาะ
แล้วก็ ใช่เขาก็จะมีเทคนิคแล้ว อืมพี่จุ๋มบุ๋มเก็บเข้ากล่องไม่ได้ละอะยกให้พี่เป้ละกัน
นี่
น่าจะมีความสามารถเป็นแม่บ้านแม่เรือนสุด
คุณเป้เอา
อืม
อุ้ยร้อนระวังร้อน ร้อนอยู่ ใช่ระวังร้อน
กดได้เลยแม่เอ้าแล้วเครื่องม้วนผมไม่ได้ใครอะคะ
รอแป๊บ
ยังไม่มา flash sale ยังไม่มา
แป๊บหนึ่งเขาเขาเมื่อกี้เขาบอกว่าเครื่องมันค้างอะไรสักอย่าง
สวยเลย
เครื่องมันค้าง
นี่ รอนก็จะเป็นรอนคลายๆแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าอีกหนึ่งนาทีเมื่อกี้มันค้างค่ะ
จะอยู่ที่เรา
หนึ่งนาที flash sale จะมานะครับ
จะอยู่ที่เราเวลาเราม้วนผมว่าลอนลอนเข้าลอนออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่จากเราด้วยนะคะ